<laughs> โอ้ ขี้ฝุ่นแล้ว ตบที <laughs> ตบทีขี้ฝุ่น <laughs> เออ ฮะ <laughs> มืด โอ้ มึงก็นอนอย่างเดียว หน้าหยุด หน้าเหี่ยว หน้าย่นเลย ฮะ โทน โอ้โห โน่น โน่น แอบ แอบ นั่งแอบ แอบมอง แอบมอง เฮ้อ หน้านิ้วคิ้วขมวดมัน ฮะ อี อี วิ่งหา เอา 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 <coughs> ปิน ไอ้ปิน คันอะไรนักหนาแล้วเนี่ยมึงอะ ฮะ คันอะไร นี่เหนื่อยจัดมึงเนี่ยนอนเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฮะ ใครวะ ใครวะ โทน โอ้ โทนก็เนี่ย โอ้โห โอ้โห สุดหล่อ สุดหล่อของบ้าน นั่งมองตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เนี่ย พอเขาเล่นจริงๆ แล้วฮือฮือใส่เขาอะมึงอะ ฮะ โน่น โน่น ใช่ ดู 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 ไอ้ปิ่น แหม ข่มเขา เขานอนอยู่ จมูกไปดุนดุนคอเขาเฉยอะมึงไอ้ปิ่น ไป แก้ว ปิด ปิดแล้วแก้ว <laughs> กลับแล้วเนอะ เออ เออ กลับแล้วเนอะ โอ้โห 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 ค้าง คุณค้าง กลับมาเด้อ